เย่ในที่สุดป่าก็มา gank พับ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  พอมันยิง skill ปุ๊บมันหนี slow งงไหมไม่งง ยืนยิงเลย พับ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  ชึบ พับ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 ปิ้ว พับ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  หมดหลอด
ขั้นเทพเว็บซื้อขายไอดีเกมมือถือยอดนิยม by แอดมินเตอร์สะดวกปลอดภัย 100%อยู่คู่กับคอเกมมือถือมาเนิ่นนาน ใครสนใจแวะเข้าไปชมได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับผม
โอเค ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะฮะ อยู่กับผมในชัสก็เริ่มกับรายการ Just4Game กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้มาอยู่กับยอนสาย slow กันอีกแล้วนะฮะ <laughs> ที่บอกว่าอีกแล้วเพราะว่าก็ผมทำไปคลิปหนึ่งแล้วนะครับผมสำหรับยอนสาย slow นะฮะ แต่ว่าในคลิปนั้นรู้สึกว่าเราจะเจอตัวที่เราชนะได้ง่ายๆนะครับผมก็คือโรมมิ่งเป็นมีน่าเนาะสำหรับเกมนั้นนะครับ แต่ว่าเกมนี้เนี่ยเราเจอโรมมิ่งที่เสียเปรียบนะฮะ ก็เลยอยากจะอัดไว้นะครับผมแล้วก็มาบอกแนวทางกันนะฮะโรมมิ่งที่เราเสียเปรียบในวันนี้นะฮะก็จะเป็นอารัมนะครับผม ยอนเนี่ยเป็นตัวที่ยืนกับ carry ด้วยกันได้เรียกได้ว่าแทบทุกตัวเลยนะท่านผู้ชมเพราะว่าเราเป็นตัวที่เคลียร์เลนไวมากนะ แถม skill ตอดก็มี passive ที่ไม่ต้องใช้ mana ยึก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 นะครับผมแล้วไกลด้วยนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันจะเป็นจุดเปลี่ยนสำหรับผู้ยศโอ้โห โอ้โหมาก็โดนโชว์เลย <laughs> กด sprint วิ่งไปเลยฮะเขาจะเข้า buff นะครับผม วิ่งมาลาก buff ให้เพื่อนก่อนเลยเนาะโอเคสิ่งที่เราจะเสียเปรียบก็จะเป็นโรมมิ่งนะครับผม เกมเนี้ยเป็นอารัมนะฮะซึ่งอารัมเป็นตัวที่ยอนไม่ค่อยชอบนะคนที่เล่นอารัมจะรู้อยู่แล้วนะครับผมนะว่าเราสามารถฆ่ายอนได้ง่ายๆโดยการ flicker เข้ามาจับในป้อมนะ <laughs> เรียกว่าถ้ามี flicker ปุ๊บยอนคือตายนะฮะ flick เข้ามาจับเพื่อนตามคือตายแน่นอนยังไงก็ตายหนีไม่ได้แน่นอนฮะโอเค ยกเว้นว่าเราจะเอา flicker มาเหมือนกันแต่ว่า เอาจริงก็ไม่เพียงพอหรอกโดนจับก็คือยังไงก็ตายโอ้โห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 เนี่ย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  โอเคปั๊บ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 หลบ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  <laughs> อีกอย่างที่เราเสียเปรียบอารัมก็คือ skill 2อารัมนะท่านผู้ชมผมเป็นเรียกได้ว่าเป็น main อารัมอยู่นะ skill 2อารัมอ่ะเวลาโยนมานะครับผมยอนมันหลบยากมากนะถ้าเขาโยนเนี่ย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 แบบเนี้ยแบบเนี้ยโอ้โห ลิงมา <laughs> ไม่เห็นลิงเขาฟาร์มจบล่างด้วยเขาไม่ได้ฟาร์มจบบนนะฮะโอเค <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ฮะเนี่ยถ้าเราโดน skill อารัมนะครับผมมันก็จะเป็นอารมณ์แบบนี้เลยนะฮะ slow slow แล้วก็ stun ถ้าโดนเต็ม3ดอกก็คือมีเจ็บบ้างเลือดหายเป็นข้อล่อเป็นแข้งแน่นอน โอเคฮะเอาใหม่นะ เมื่อกี้ไม่เห็นลิงด้วยนะฮะไม่เห็นจริงๆ <laughs> ในใจตอนแรกคิดว่าเขาน่าจะจบบนนะก็เลย ยืนแบบโซนช่วยเพื่อนไปเรื่อยๆ สุดท้ายลิงวิ่งมาโบ๊ะต่อไปครับผม step ก็คล้ายๆแบบเดิมนะคล้ายๆแต่ว่า safe ขึ้นนะครับผม ยึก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 ด้วย passive ไป ตอนแรกเราจะเป็นอารมณ์แบบยิงอารัมไม่เข้าหรอกนะฮะลบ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  อารัมจะโยน2อารัมคนนี้ โยน2 combo กับ หอกสลิม ยิงไปอุ้ยลิงอยู่โน่นโอเคครับ ต้องไปช่วยกลางบ้างแล้วฮะ อารัมเหมือนจะไม่ขึ้นมานะ เพื่อนได้อยู่ คีล่าชนะลิงได้อยู่ นี่สลิมก็มาฮะ เทรดกลางเลยนั่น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 จะจับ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  โอ้ โอ้โห sorry แก้แค้นแก้แค้น แก้แค้น กดเดินไม่ทัน สลิมก็ได้ เป็น <laughs> เขาจับเราไม่ได้เขาวกไปจับ ดีแลกพอจับดีแลกปุ๊บ passive ผมออกโอ้ยท่านผู้ชม <laughs> passive ออกแล้วแบบ กดเดินไม่ทันคือมันออกไปยึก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 ชุดเดียวดีแลกตายเลย <laughs> ดีแลกเดี๋ยวนี้คือเลือดไม่ได้แลกมานานแล้วนะฮะโอ้โห <laughs> sorry เพื่อนจริงโอเคฮะ หลบหอกสวยๆหอกนี่ก็เป็นอีกปัจจัยเลยนะ เขาไม่ทิ้งเราเลย เขาไม่ทิ้งเราเลยครับ โอเคฮะ ตอดไปเรื่อย ตอดไปเรื่อยพับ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 หอกว้าว โอเคพับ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 ได้นกอยู่โอเคโอเค เย่ในสุดป่าก็มาแก๊ง พับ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  <laughs> เอาแล้ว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 อุ้ยลิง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 จะตีลิงจะตี ยิงเข้าไป อุ้ยเตียวเตียวเตียวจะตายอยู่ครับ ยิงดัก ยิงดักไกลไป ทีแรกยิงเข้าไปอีกดอก โอเคฮะ เริ่มได้เปรียบเริ่มได้เปรียบนิดนึง ประมาณนี้ครับผม เอามังกรต่อเลยฮะปับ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  ชึบปับปับปั๊บ สุดยอดอีหลี late game เราก็จะฆ่าอารัมง่ายมากนะครับผม จากประสบการณ์ที่เล่นยอนมานะฮะ โอ้โหไม่ทันอยู่ดี วิกเตอร์มาอยู่งัดสวย ขอซึบซึบซึบ true damage มันดีจริงๆมันทะลุเกราะทุกสิ่งทุกอย่าง <laughs> ทะลุเกราะขาวด้วย เทลเซียนมาเราปลดเกราะได้แล้วนะเมื่อกี้สวย สวย last shot ได้อยู่โอเคฮะ last เพื่อนได้ก็ last เลยนะเราเป็น carry นะครับผม มันเป็นตำแหน่งที่ ต้อง kill เยอะๆนะเพื่อที่จะเอาเงินมาเกิดนะครับผมเอาเงินมาทำให้ item มันนำนะ สลิมปึ๊บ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 ยิงวัดโอ้ย โอ้โห โอเค <laughs> ใช้ไปเลย <laughs> เกมนี้ต้องออก Frost Cape เหมือนเดิมนะครับเพราะเราเจอลิง น่าจะเอะใจเนาะเมื่อกี้ คิดว่าลิงไม่น่ามาแต่ว่าก็น่าจะเอะใจเพราะว่าสลิมเขาวิ่งมาแบบนั้นนะฮะ ถือว่าพลาดนิดนึงครับแถวนี้ผมพลาดโอเคได้ป้อมแล้วครับผมได้ป้อมแล้วเราก็เดินไป ยิงเลนอื่นต่อนะฮะจะมากลางหรือไปบนก็แล้วแต่เราเลยนะฮะนี่พอมันได้ป้อมแรกอะยอนมันจะเก่งมากเลยนะถ้าเราได้ป้อมก่อนนะฮะ ได้ป้อมก่อนปุ๊บเราก็จะ เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยตายอยู่ดีโอเคโอเค เขาเสียจับไปแล้วฮะเขาเสียจับไปแล้วไม่น่ากลัวเท่าไหร่ นี่ เราต้องกลัวตอนที่เขามีจับเนาะ เพราะว่าเป้าหมายของเขาน่าจะเป็นเราคนเดียว ลบลบลบ ถ้าหลบได้ทั้ง3หัวนะทั้งสิงโต3หัวอะไรก็ถือว่าเป็นข้อดีฮะ <laughs> แต่ถ้าหลบไม่ได้นี่งานหยาบแน่นอนนี่ฟอสเคปมาฮะ ออกมากันลิงโดยเฉพาะเลยแล้วก็เอามา slow อารัม ปึ๊บ skill slow ไม่มีผลต่อการพุ่งนะฮะไม่มีผลต่อการพุ่งแต่มีผลต่อตัวที่ขาตายนะ <laughs> อย่างอารัมเนี่ย ขาตายพอสมควรนะฮะอุ๊ย โอเคเราก็จะสามารถ slow เขาได้ดี นะเพราะเขาไม่มี skill พุ่งหนี slow งงไหมไม่งง ยืนยิงเลยยืนยิง หลบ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 โอเค มอทอสมาแล้ว มอทอสมาแล้ว ยิง ขอซอยหน่อยปั๊บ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  ปั๊บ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  ปั๊บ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 นี่3ซอย3ซอย <laughs> เกมนี้ฝั่งตรงข้ามเอามอทอสมาชนะลิกเตอร์เราด้วยนะท่านผู้ชม มอทอสเป็นตัวที่ชนะลิกเตอร์ได้นะฮะ <laughs> แต่ว่าหุ้ยเขาจะใส่เรา โอเคเผลอๆชนะเราด้วยมั้งเนี่ย ยิงยังไม่เข้าเลยฮะ ต้องรอ มูลาเลย <laughs> ออกคลีทองมาแล้วก็น่าจะต้องขึ้นเป็นมูลาเนาะ มอทอสถึกมากเลยเมื่อกี้ดิงมาแล้วอุ้ย stun ครับป้อมติดโอ้โหอุ้ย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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บพัดเจ อ่ะได้อยู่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 ต่อไป ล็อกช้างอย่าเพิ่งยิงเสร็จแล้ว พับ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 นี่เอาแล้วครับผม เริ่มกลางเกมเริ่มมี item ก็ สามารถชนะได้นะฮะตัวที่แพ้ทางอย่างอารัม <laughs> ตอดไว้ก่อนครับผมตอดจนเขาแบบว่าเข้ามาทำจังหวะเราไม่ได้ฮะเราก็จะเรียกได้ว่าได้เปรียบแล้วนะ สลิมแข็งตัว flicker ด้วยเสียทุกอย่าง ปึ๊บลิงตาย งามมากงามมาก ยิงไป ได้ Frost Cape แล้วอารัมก็จะเดินเข้ามาหาเรายากหน่อยนะท่านผู้ชมเพราะว่าเราได้ Frost Cape แล้วฮะ เอาเป็นว่ามาแก้ทางอารัมด้วย Frost Cape ด้วยเกมนี้ ปึ๊บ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 เนี่ย <laughs> แล้วเขาก็จะเข้ามายากละ หมอทอดหมอทอดหมอตอด หมอตอด หมอตอด bye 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 true damage เริ่มเห็นผลฮะ มี true damage นี่มันดีจริงๆ โอเค ฟิว ตายก่อน <laughs> last shot ไม่ทัน โอเค ตอนนี้สกอร์ก็สวยอยู่ฮะ 4-2-4 ตายไป2ตัวเพราะอารัม ต้องระวังอารัมฮะนี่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  หลบนะหลบนะ Feel the Sun ปึ๊บเอ้ย cancel เกาะได้สวยลิกเตอร์รู้งาน งาน เดี๋ยวประวัติซ้ำรอย <laughs> เดี๋ยวประวัติตอนที่ฆ่าดีแลกซ้ำรอยโอ้โห มันจับเพื่อนเราเราอย่ายิงเด็ดขาดฮะเพราะว่ายอนมันแรงนะท่านผู้ชม true damage มันทำให้ ตอนที่เรายิงตอนที่อารัมจับเนี่ยนะฮะมันเหมือนแบบมันเข้าเนื้อเพื่อนเราเต็มๆเลย <laughs> เพราะฉะนั้นก็ พยายามอย่าเพิ่งยิงฮะ แต่บางที passive มันก็ออกไปอ่ะ cancel โดยการกดเดินนะครับผม โอเค อยู่ที่ว่าเราจะมือไวแล้วก็ตาไวแค่ไหน ดีนะที่จับลิกเตอร์ ถ้าจับตัวบางๆอย่างดีแลกนี่คือโดน passive เราไปเมื่อกี้น่าจะ วูบวาบอยู่ฮะ โอเค ปึ๊บ สาย slow ครับผม ปั๊บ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 นี่เริ่มมา ลิงก็จะตีเราไม่ตายแล้วนะช็อตเนี้ย ตีเราไม่ตายแถมโดนอาจจะโดนเราสวนได้ด้วยนะฮะ มันเป็นตัวแบบนี้แหละยอนครับผม carry ฝั่งตรงข้ามโอ้ยจะ โดนเพื่อน สลงสลิมตัวไหนก็ได้เรายืนเรียนได้หมดน่ะ มันขึ้นอยู่กับว่า sup ฝั่งตรงข้ามเป็นใครซะมากกว่าเนาะ โอเคอีกตัวที่เราจะแพ้มากๆก็จะเป็นลัมเบอร์นะท่านผู้ชม ลัมเบอร์พวกเนี้ย อารัมนี่ก็แพ้แหละ flicker เข้ามาจับ แต่ลัมเบอร์นี่คือ เปิดจังหวะได้ดีกว่านะฮะดีกว่าอารัมเยอะเลย โอเคอารัมจะเด้อนั่นไงนั่นไงจะเป็นตัวจับตายแบบหนึ่งตัว โอเคฟรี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 นี่คือมุมฟรีของยอนมุมฟรีของยอนอุ้ยลิงมา ลิงมา ยืนเลยฮะยืนเลยไม่ตายไม่ตายโอเค ลิงลิงตะลิมดิมลิมยิง ยิงอุ้ยทีเดียว ไม่นะโอ้โหไม่ทันสลิม สลิมเพื่อนไปแล้วเพื่อนไปแล้วได้อยู่ได้อยู่ ฮึบปั๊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 บปิ้วปั๊บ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 นี่ความโกงของยอน late game <laughs> ใครหน้าไหนเข้ามาก็โอ้โหแค่เห็นหน้าเราก็ขยักขยักว้าว โอ้ไม่นะอุ้ยลิงลิงทีเดียวทีเดียวทีเดียวโอ้ไม่รอดแล้วฮะ ขอลากไปด้วย2คน <laughs> โอเค <laughs> ยังไงก็ไม่รอดนะ sprint เราไม่มีนะฮะยังไงก็ออกไม่ได้อะยืนอยู่ในกำแพงด้วยฮะ skill 2เพิ่มวิ่งไวแต่ว่า ก็ออกไม่ได้อยู่ดีนะช็อตนี้ยืนยิงไปเลยฮะ เผลอๆได้แลกกลับมาเนี่ย2ตัวก็ยังโอเคครับผม อุ้ยอุ้ยโอ้โห เจ็บแทนเลยช็อตนี้ <laughs> ลิกเตอร์น่าจะตามงัดลิงนะเมื่อกี้ ใช่ปะน่าจะใช่ ตามงัดลิงโดนอารัมสวน โอเคฮะ เช็คคุ้มก่อน ฟับโอเค อุ้ย ปึ๊บอ้าวโดน cancel เกาะ พับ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  <laughs> แรงมาก แรงมากเราแรงมากเราแรงมากเราแรงมาก เราแรงจริงๆจริงๆยิงเข้าไป ซอยป้อม ข้อดีข้อดี ข้อดีของยอนเริ่มเห็นผลแล้วซอยป้อมเข้าไป <laughs> ลิงก็เข้าไม่ได้ฮะท่านผู้ชม โอเค พอเขาจะตีเราอย่างน้อยก็ต้องตีด้วยทุก combo ที่เขามีฮะเพราะเรามีฟอสเคป อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะแรงเหมือนกัน แรงเหมือนกันตามปะเนี่ย ฮึบ อ้าวไม่ตามแฮะ หรือว่าจะ wind walk หายตัวตามมา ไม่มาไม่มาโอเค <laughs> damage น่าเกลียดน่าเกลียดจัดๆน่าเกลียดแล้วก็ทำง่ายด้วยฮะท่านผู้ชมยอนคิดอะไรไม่ออกก็หยิบยอนมาเล่นได้นะฮะมันเป็นตัวที่แบบนี้แหละท่านผู้ชมต้นเกมอาจจะไม่อะไรเท่าไหร่เนาะแต่ว่า late game มันเป็นแบบนี้มันน่ากลัวมากเลยเรื่องของ damage แถมออก Frost Cape มาฮะ slow ด้วยฮะ แถมถึกให้ตัวเองด้วย โดนลิงทุบหนึ่งทีน่าจะไม่ตาย น่าจะแบบยื้อได้อยู่ แล้วก็น่าจะพอสวนได้ฮะ นี่ข้อดี เอาแล้วโอ้ย โดน Aegis แน่นอนยิงไปแล้วเรา slow เองฮะอุ้ยมาแล้ว ฮึบปั๊บเอ้ยอุ้ยไม่ดีไม่ดีช็อตนี้ โอเคหามุมฟรีฮะ เขามาลึกเขามาลึกแล้วระวังแข็งได้อยู่ได้อยู่ ปุ๊บ หายจะเอ้า <laughs> ได้อยู่ โอ้เพื่อนขอโทษ นึกว่าเขาหายจับอุ้ยลิงมา ลิงมา โอเคครับผมแค่นี้ฮะวิธีการเล่นยอนง่ายไหมท่านผู้ชม จะเอาดาวเนี่ย <laughs> หยิบยอนมา บอกเลย ปึ๊บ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 ระวังด้วยระวังด้วยมอทอสแรงอยู่นะ แรงมากแต่เราแรงกว่าฮะช็อตนี้ เราเป็น carry late game ที่แบกได้ปึ๊บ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  ยืนอยู่หลังๆก็ สามารถทำประโยชน์ให้ทีมได้เยอะแยะมากมาย โอเค ปั๊บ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  ชึบ ปั๊บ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 ปิ้ว ปั๊บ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  หมดหลอด สาม passive หมดหลอดแล้วก็จบเกมครับผม ประมาณนี้ฮะวิธีการเล่นยอนครับผมเจออารัมกับเจอลัมเบอร์อารมณ์เดียวกันเลยนะแต่ว่าจะแตกต่างกันตรงที่ ผมว่าลัมเบอร์หลบยากกว่าเนาะลัมเบอร์มี CC เยอะนะครับผมส่วนอารัมนี่ก็คอยหลบ skill 2เอานะฮะ flicker ulti นี่มันถ้าเขาจะทำจริงๆเนี่ยเราหลบไม่ได้อยู่แล้วฮะท่านผู้ชมต้องทำใจในจุดนั้นเนาะ <laughs> แต่ว่า skill อารัมเนี่ย น่าจะหลบง่ายกว่าลัมเบอร์เยอะเลยฮะนี่ MVP โอ้โหเพื่อนชวนมาทันที <laughs> ทีมเดิม โอเคไปกันต่อนะครับผมอ่ะก็จบประมาณนี้นะครับผมบอกเลยว่าแก้ทาง carry ด้วยกันได้ทุกตัวนะฮะแล้วก็ late game ยิงตายทุกตัวเหมือนกันนะครับผม <laughs> เอาไปลองกันเอาไปลองกันเก่งจริงสำหรับยอน patch นี้โอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ see you again บ๊ายบาย.